ยกมันก็เล่นอีกอะ
พูดธรรมดา
เอาไหมเดี๋ยว
ทำเสียงเบาๆได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ไมค์มันดีอยู่
ไม่มันดี
พูดเลย
ของมันดีอ่ะหนู
อันนี้เบาเกินไม่มีเสียงเลย มันก็เบาเกิ
จะแบบว่า
น
ใช่ไหม
มันพูดธรรมดา พูดธรรมดา
แบบแบบนี้เหรอ
ไม่ต้องตะโกน
แบบ
เฮ้ยนั่งดีๆเดี๋ยวเกงในออกแล้วเดี๋ยว
แบบ ลุงกอฟใช่ไหม อ๋อไม่เอา
กางเกงในออกแล้ว
อ่ะหนูหนูพูดเบาๆแบบ
เออ อย่างเงี้ยได้ อันนี้กวนโอยละ อันนี้กวนโอยละ
โดนโดนด่าผมด่าอยู่
อันนี้คือกวนโอย
ไม่เอาอ่ะพี่เจกินอะไรอ่ะ
ไม่กิน
อีน่าเกลียดเลยอยู่เป็นเส้น
เฮ้ย มันแอบกินอะไรวะ โอ้โหบาดมาก
<laughs> ไม่ถ้าสมมติว่าผมกินอะไรไม่ออกผมจะเคี้ยวจับอะไรไม่ได้ผมเคี้ยวอ่ะ
โอ้ย มันถูขี้ใครมากิน
ไม่อันเนี้ย
มันถูขี้ใครจากตูดมันมากิน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาไมค์มาคืนเลย
พามพาม พามพาม
อ่ะเคยเคยไปขอแม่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 
ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอแจน
อ่ะ
อ่าอ่าตัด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 อันนี้นี่นี่จะรีวิวอันนี้ จะรีวิวอันนี้
ไม่เอาอ่ะ
นี่นี่ตัดตัดตัดอ่ะตัดตัดตัด
ไม่เอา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 
อ่าเก่ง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 
อ่า ไม่เอา
อ่ะจบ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 โอเค
โอ้